ສິນສອດຄ່າດອງທັງໝົດລວມມີເງິນຈຳນວນ 30 ລ້ານກີບ ຄຳໜັກ 1 ບາດ ງົວສອງໂຕ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າພ້ອມມື້ແຕ່ງມີເງິນຈຳນວນ 11 ລ້ານກີບ ຄຳ 2 ສະຫຼຶງ ງົວໜຶ່ງໂຕ.
ໂດຍ.
ຍັງຄ້າງ 19 ລ້ານກີບ ຄຳ 2 ສະຫຼຶງ ງົວໜຶ່ງໂຕ. ຖ້າຫາກຝ່າຍຊາຍໜີຍິງ ຈະຮຽກຮ້ອງເອົາສິນສອດຄ່າດອງທັງໝົດທີ່ກ່າວມາຂ້າງເທິງນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຫຼືວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ກະມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງສາວວາສະໜາ Channel ອີກແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ສາວວາສະໜາມື້ນີ້ກໍມາງານແຕ່ງເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ງານແຕ່ງແບບອັນເປັນດອງກັນເນາະ ກໍເປັນດອງທາງແບບພີ່ນ້ອງນ້ອງພອຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ສາວວາດກໍໄດ້ມາບັດເຊີນເນາະມື້ນີ້ເນາະ ກໍມາເປັນແບບ ກໍຢາກຮູ້ແບບປະເພນີ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ມາຖ່າຍທຳອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງກັນເນາະ ວ່າແຕ່ງງານຢູ່ໄທກັບຢູ່ລາວກະແຕ່ງແບບດຽວກັນບໍ່ເນາະ ຄືຈັ່ງໃດເນາະ ຄືແບບຄົນລະແບບບໍ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າບ້ານສາວວາດກໍຈະໄດ້ແຕ່ງລຽບໆງ່າຍໆເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຼາຍປານໃດເນາະ ກະເພິ່ນກະເຮັດຕາມຖືກຕ້ອງຕາມປະເພນີເນາະ. ຖ້າໄລ່ແຕ່ງງານກັນແລ້ວກໍໄດ້ຈົດທະບຽນສົມລົດ ຫຼືວ່າສົມລົດຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໄທເຂົາຮຽກແບບ ເຂົາເອີ້ນແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ບ້ານສາວວາດກໍຈົດໃບດຳຕານຂຶ້ນວ່າເນາະ ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ສອງຄ້ຳສອງຝ່າຍທີ່ມາຮ່ວມເປັນຫຼັກຖານພະຍານເນາະ ທີ່ໃນງານແຕ່ງເນາະ. ສາວວາດກະຊິໄປເຂົ້າໄປເບິ່ງໄປທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນນີ້ສູດແລ້ວຫຼືຍັງເນາະ. ສາວວາດກໍມາສວຍພໍສົມຄວນມື້ນີ້ເນາະ ມາ 10 ໂມງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ 10 ໂມງ ກະບໍ່ຮູ້ບໍ່ທັນກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກະຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຕາມທີ່ເຮົາໄປທັນເນາະ ຕາມທີ່ສາວວາດໄປທັນກະຈະໄດ້ເບິ່ງນຳກັນໄປເລີຍ ກະໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເລີຍ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມກັນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກະໄປເບິ່ງຕາມປະເພນີບ້ານສາວວາດ ງານແຕ່ງຈະໄດ້ອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນດຽວນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປເລີຍ ກຳລັງມາທີຫຼັງເນາະ ກະມາບໍ່ທັນສູດ ເພິ່ນສູດກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ມາຮອດແຕ່ຕອນ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ ກຳລັງມາຮອດເນາະ. ໂດຍ ນີ້ກໍຄືນ້ອງພອຍເນາະ ນ້ອງພອຍເປັນນ້າສາວບໍ່? ໂດຍ ເປັນເອື້ອຍເນາະ.
โดย ก็ได้มาถ่ายคลิปเพิ่นก็ดังสมมาเนาะ
แม่นแต่ว่าอาน้องพลอยมานี่เพิ่นจนสิแล้วแล้วเนาะเพิ่นยังสวดเพิ่นหยังอยู่เทื่อ
เพิ่นสิแล้วเนาะมาบ่ทันเนาะ กับเวียกหลายอย่างสาวาสก็ได้ พอดีเพิ่นสมมาเนาะ
น้องพลอยก็คิดว่าอาน้องพลอยสิบ่มาแล้ว
โดยก็คิดมากับมาบัดเซินเนาะ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งก็
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบัตรเชิญนำ
จะได้ถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะว่าประเทศลาวเฮาเวลาแต่งงานแล้วเพิ่นจะได้สมมาผู้ใหญ่แบบนี้เนาะเป็น
วิธีงานแต่งมันเป็นอะไรเนาะ
โดยวิธีงานแต่งเวลาสูตรขวัญแล้วก็จะได้มีสมมาเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนาะ
แม่นแต่นี่ก็เบิ่งก่อนแล้วบางทีก็สิแห่กลับทางพุ่นนำ
แห่กับวันพุ่นน้ำเบาะ
แม่น
อยู่บ้านคนละหมู่บ้านเนาะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนาะ
ไกลกันได้เกือบอันว่าถ้าอันสวรรค์ อันบ้านเมืองไผ่
โดย กาไกลประมาณอยู่15 กิโลเนาะจากบ้านเฮาไปหาบ้านเจ้าบ่าวเนาะเจ้าสาวก็เป็นคนบ้านเฮานี่เองเนาะ
เป็นเอื้อยของน้องพลอย
เป็นเอื้อยของน้องพลอยก็เป็นรองของสาวบ้านนั่นเองเนาะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ก็สมควรคู่กันอยู่เนาะสวยงามทั้งสองเนาะ ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกัน น้องพลอยมาแต่เมื่อคืนนี่บ่
แม่นมาซอยเวียกเพิ่นเลย
โดยซอยเวียกก็ได้พ่อน้ำบงอยู่ว่าน้องพลอย
น้องพลอยนอนแต่10 โมง
โอ้ยคือบอกพ่อน้ำบงขึ้นมารายงานบ่
มีแต่งั้นแต่ว่าน้องพลอยบ่ได้อยู่น่ะมันอยากนอนมันเมื่อย
โดย <laughs>
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะ
โดยสบายดี
ก็มีแต่สาวๆเนาะนี่เนาะ
น้องพลอย
สาวพลอยสาวแพรสาวบัวสีจักสาวอย่างน้อยน้องน้ำบ่
ตอนนี้เอื้อยเจ้าบ่
แม่นหากนมาแต่ไทย
น้องน้ำเนาะ
ไทยไทย
ย่อแสง
ชื่อว่าจังไดน้องล่ะ สาวแพ้
โดย
คือผู้เจ้าผู้งามแท้
<laughs> เอื้อยน้องพลอยนั่นเอง
เอื้อยน้องพลอยบ่
โดยเอื้อยพ่อแม่เดียวกันเลย
เนาะอาจจะหน้าตาคือบ่คือกันน้องล่ะ
คนละคนเลย
มื้อนี้น้องพลอยก็สวยเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะ
คนละคนเลย ขอนิบไม้กันบาทหนึง
น้องพลอยนะ
เออเราจะพี่น้องเนาะจักบาทหนึงนะเนาะ
โดย
เออโดยมางานแต่งไผนี่น้องล่ะ
งานแต่งแบบพี่น้อง
เพิ่นสมมาผู้รักผู้ใหญ่อยู่เนาะสาวาสก็จะได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิ่งกันเบิดผู้ทุกคน สมมติว่าเป็นฝ่ายพี่น้องฝ่ายชายก็ เจ้าสาวจะได้สมมาเนาะสมมติว่าพี่น้องฝ่ายหญิงเจ้าใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายหญิงก็เป็นฝ่ายชายต้อง สมมาเนาะ
มาต้องมาจีบเลยบ่ หรือว่าอะไร บ่มี <laughs> เป็นไปได้เนาะ น้องพลอยเนาะ ผู้จบผู้งามปานนี้เนาะ
โดย
แบบเพิ่นก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน
เพิ่นเฮ็ดแต่งานเนาะ หัวใจยังว่างเพิ่นว่าเนาะ
โดย ขึ้นมานี่ยังสิได้ลงไปอีกอยู่บ่ล่ะ
ลง ประมาณวันที่ 20
น้องพลอยสิได้ลงเอื้อยบ่น้องล่ะ
ตอนแรกก็ขอพ่อแม่อยู่ว่าอยากลงนำเอื้อย แต่เพิ่นว่าบ่ลงก็อย่า ให้ซ่อมเบิ่งก่อน ให้เฮ็ดฮอดขวบปีหนึ่งก่อน คันว่าบ่ได้จั่งว่าลง
จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น เพราะว่าได้เฮ็ดแล้ว เพิ่นว่า เฮ็ด ว่าง่ายได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้มันสุด
ได้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปจนพู้นแหละเนาะ จนเฒ่าฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ดังที่ใจหวังกะว่าไปทำงานอยู่ไทย โดย โดย เนาะ อันนี้ก็เป็นงานแต่งเนาะ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งในก่อนเนาะ
เข้าเบิ่ง
ใช่แล้ว เจ้าสาวเพิ่น เจ้าสาว โอ้ เจ้าสาวเจ้าบ่าวบ่ได้
โดย เป็นก็งามเนาะ
เจ้าบ่าวก็หล่อเด้อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
เออ ก็สมคู่กันเนาะ
อันนี้แบบเป็นจังได๋นี่ มาสูตร
เบิ่งหน่อย แม่น เรียบร้อยไปแล้ว
เพิ่นก็
เพิ่นก็สิได้จดให้ถูกต้อง หรือว่าประเทศไทยก็เอิ้นว่าจดทะเบียนเนาะ สมมุติว่าจดทะเบียนแบบนี้ สมมุติว่าเลิกรากันไปเนาะ ก็ได้ต้องได้เว้ากันได้สิ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปผิดก็บ่ได้เนาะ ต้องมีผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักฐานพยานเนาะ หลักฐานที่งานแต่งในมื้อนี้เนาะ
งานแรกแม่นบ่ จริงจัง
จดทั้งสองฝ่าย สองข้ามสองฝ่าย พ่อบ้านบ้านฝ่ายซ้ายกับพ่อบ้านบ้านสาวาสนั่นเองเนาะ เพิ่นกระโจมพาขวัญเข้าบ่องนอนเนาะ บ่องนอนที่เจ้าบ่าว แม่เจ้าบ่าวมาปูเสื่อให้ฝ่ายชาย เพิ่นเอาเคยสู่เนาะ เพิ่นมาพี้เนาะ
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่เพิ่งเดินทางมาจากฝั่งไทย คือมาแต่งงาน
มาพร้อมกันกับเอื้อยน้องพลอย เพราะว่าเป็นพี่น้องกัน มานำกัน เอื้อยน้องพลอยนี่ก็มาย้อนงานแต่ง คันบ่มานี่ก็มางานแต่ง
โดย
คือสิบ่ได้มา ก็ยังทำงานอยู่ไทยคือเก่า
มีโอกาสได้มาได้โอกาสได้มา
โดย
ก็เลยมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
พ่อบ้านเพิ่นยังเซ็นอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังเซ็นใบสมรสอยู่เนาะ โดย
ก็คือเอื้อยน้องพลอยกับตาสาวเจ้าเฮ็ดงานนำกันแม่นบ่
บ่เพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นเอง
โอ
เป็นแบบเพิ่นเปิดร้านซ่อมรถ
้ หากแต่ว่า
ห้างซ่อมแปลงไว้นี่บ่น้องพลอย
หากแต่ว่าเวลาเลิกงานน่ะไปอยู่นำกันสิบ่
แม่นเอื้อยของน้องพลอยเพิ่นก็
ย่อแสง
ทางเอื้อยน้องพลอย ชื่อน้องแพรได้เนาะ อายุเพิ่นก็ถือว่าสิกว่าน้องพลอยอยู่เนาะ
มีแต่ผู้สาวสี่สาวห้าสาว
นั่งก็นั่งแบบบ่ฮู้ว่านั่งหยังนั่ง
โดย
<laughs> สบายดี โดยสาวนางให้พี่น้องไงเราก็มางานแต่งเนาะ
ปี 2024
มันก็อ่านใบสมรสเนาะ
ขึ้น 3 ค่ำ ปีมะโรง พ.ศ. 2567
ท่านฮอดเด้ท่านฮอด สังขารดวงพุ่นแม่นเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้เขียน67แล้วก็แม่นแล้วเนาะ
เขียนผิด
67แม่นปี1900
บ่
ปีพศมันแม่น
พศนี่ เต้าสังขารล่วงมันจะเขียนจะเก่าห้อง
บ่
กันอยู่เนาะ
พศ
เนาะมันอ่านเลยเนาะ
เพิ่นเขียนผิดเนาะ
อาจจะเขียน
ยาเลย
ได้พี่น้องเป็นยังแก้กันได้เนาะ
แก้ไม่ได้
น้ำเด้ปี
เพิ่นก็อ่านเป็นหลักฐานพยานเนาะ
จึงได้ พร้อมเพรียงกันจัดพิธี
จะเบิ่งแน่นี่คันตัวนี้นะ
โดย
สร้างครอบครัวใหม่
นี่คือขัน
อันนี้ก็คือแบบ
ให้แก่ท้าว
หยังเนาะ
สิคันแบบ
ศรีบุญเฮงอายุ 29 ปี
คันคออะไรค่อยว่า
อ๋อขันมาสู่เนาะ
อาชีพเฮ็ดนา
คอหรือว่ามาสู่เนาะ
ซึ่งเป็นบุตรของท้าวภู
ขันมาจากเจ้าว่าวเนาะขันหมากบ่คือขันหยังเนาะสาวว่าแกบ่เคยฮู้
และแม่นางสุ ปัจจุบันตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วย
โอ้ยข่อยเพิ่งเคยเห็นได้นี่นะ
<laughs> ก็เพิ่งเห็นเนาะบ้านเฮาบ่มีเนาะ
24 บ้านโฮไข่
บ่
เมืองไช
ก็มี
บ้านเฮา
ภูทอง
ถ้าบ้าน
สิบ่
แขวง
อื่น
ค่อยมี
สะหวันนะ
เพิ่น
เลย
เพราะว่า
เขต
จะเฮ็ดเนาะ
ก็สิเป็นประเทศของเป็นของแต่ละบ้านเนาะบ่คือกัน
แต่งกับนางดาวอายุ25ปีอาชีพเฮ็ดนาเป็นบุตรของท้าวคองและแม่นางศรี
ตอนนี้เพิ่นยังอ่านอยู่
ตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วย29บ้านโคกเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต สินสอดค่าดองทั้งหมดรวมมีเงินจำนวน30 ล้านกีบ
ลองรวมทั้งหมด 30
คำหนัก
30 ล้านกีบ
1 บาทงัว2โต
โดย
ขอพ่อมือแต่งมีเงินจำนวน11 ล้านกีบ คำ2สลึงงัว1โต
โดย
ยังค้าง19 ล้านกีบ คำ2สลึงงัว1โต ถ้าหากฝ่ายชายหนียิง จะเฮียห้องสินสอดค่าดองทั้งหมดที่กล่าวมาข้างเทิงนั้น ถ้าหากฝ่ายหญิงหนีชาย สามารถเรียกห้องสินสอดค่าดองทั้งหมดที่เสียผ่านมาในมือสู่ขอและแต่งงาน ดังนั้นพวกเราเจ้าโคตรลุงตาทั้งสองฝ่าย พร้อมอำนาจการปกครองขั้นพื้นฐานและองค์การจัดตั้ง จึงได้ ซ่องหน้าเฮ็ดใบยั่งยืนการแต่งดองฉบับนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ที่บ้านโคกวันที่ 13 เดือน 1 2024เป็นไร เมื่อตอนนี้ไรถูกต้องบ่
แม่นบ่ ถือว่าเงินປົງ
ເງິນຄຳຍື່ນເບິດລະຕິ ຮະ ຍັງຄ້າງມອບຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຍື່ນເບິດຕິມື້ນີ້?
ເງິນຈຳນວນທີ່ວ່າມອບເຂົ້າພ້ອມມື້ແຕ່ງງານຫັ້ນນະ ມອບເບິດລະບໍ່?
ເອົາມາມອບແລ້ວ.
ເອົາມາມອບແລ້ວຄັບ.
ເວລາເງິນໂຕທີ່
ມາມອບເລີຍເນາະ. ໂດຍ ເງິນຄະລອງ ຄືວ່າມາມອບຄະລອງເນາະ ສິນສອດຫັ້ນແຫຼະ ມາປົງສິນສອດ.
ອັນນີ້ເປັນຂັນ
ເພິ່ນເຮັດໃສ່ຂັນເລີຍເນາະ.
ຄົນບໍ່ຖາມມັນກໍເອົາເມືອເລີຍເນາະ.
ຖືເມືອເລີຍ.
ອັນນີ້ເປັນຝ່າຍເຈົ້າຊາຍເນາະ ເປັນຝ່າຍທີ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນເອື້ອຍຫຼືເປັນແມ່ເນາະ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້.
ມີຄຳເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ທາງເຈົ້າຊາຍ ທາງຝ່າຍຊາຍ.
ທຳມະດາກໍຂອງ
ຄຳ 1 ບາດບໍ່?
ອ່ານນີ້
ໂດຍ ຄຳ 1 ບາດເນາະ ກັບເງິນພ້ອມເນາະ.
ໃຊ້ເຈົ້າສາວເຈົ້ານັ້ນເດ້ ນາງກໍໃຊ້ໝໍຊື່ເດ້ ໝໍຊື່ມາກໍມາຄ້ອງໃຫ້ອັນນີ້ເດ້. ຕັ້ງໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ໄປນັ່ງທາງນັ້ນ ໄປນັ່ງນັ້ນນະ ຄ້ອງໄດ້ ຄ້ອງ ຄ້ອງໃຫ້ເມຍແຫຼະເນາະ.
ມີແຕ່ຜົວມັນຄ້ອງໃຫ້ເມຍ.
ຂອງຂວັນປູ່ຍ່າຊີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຈະເຮົາໄດ້ລູກເນາະ ແຕ່ງໃຫ້ລູກ
ບໍ່ໄດ້ທີ່ໃດ
ໄປ
ກິນໜ້າ
ແຕ່ງເອົາ
ໂອ້ຍ ເທເບິ່ງ ເທ ເທໄວ້.
ໃຊ້ອັນໝໍຊື່ເດ້ ຈຶ່ງວ່າ ໂອ້ ວ່າເອົາຄຳປອມມາໃສ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ເບິ່ງ
ບ້ານໄດ້ກັນຕວດສອບຄຳເນາະ ນີ້ຄືພໍ່ບ້ານ ບ້ານສາວາດນັ້ນເອງ.
ນັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ມີຂັນມາໃສ່ບໍ່? ມີຂັນບໍ່? ຂັນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີ.
ເດີ ຫ້ວຍ ບໍ່ແມ່ນບາດໜຶ່ງບໍ່ ຄືໃຫຍ່ແທ້ນີ້ເນາະ. ຮະ ຄືວ່າ
ໂອ້ ເຫັນບົດບັນທຶກເນາະ.
ເຫັນບົດບັນທຶກ 2 ສະຫຼຶງ.
ຊັ້ນກໍຊິລືມເອົາໃຫ້ ໂຕນີ້ກໍຊິວ່າເບິດບາດເນາະ.
ໃສ່ເບິດບາດກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ຄ້າງເນາະ ເພາະວ່ານະ ແນວນັ້ນເນາະ ຢາກໃຫ້ເຮົາຮູ້ກັນເດີ.
ບາດໜຶ່ງໃສ່ເບິດບາດແລ້ວຫົວ.
ໂອ້ ເຮັດຂຽນຕາມ
ຊື່ມັນເດ້ ຫຼືວ່າ ຫຼືວ່າ 2 ສະຫຼຶງມາຈັກແລ້ວນີ້ກໍເນາະ.
ຜູ້ເພິ່ນຊື້ມາ ວ່າບາດນັ້ນ
ນີ້ 2 ສະຫຼຶງກໍຖືກແລ້ວ 2 ສະຫຼຶງ. ນີ້ ເຂົາເວົ້າວ່າໃຫຍ່ແທ້ ຈັກວ່າບາດໜຶ່ງ ຈັກບາດໜຶ່ງແລ້ວວ່າ ເດີ ເບິດເນາະ ທັງເຈົ້າໂຄດລຸງຕາ ທັງສອງກ້ຳສອງພາຍເນາະ. ຄຳ 2 ສະຫຼຶງເພິ່ນໄດ້ມາມອບເນາະ. ກໍຖືວ່າຖືກແລ້ວເນາະ ຄຳນີ້ເນາະ ເດີ.
2 ສະຫຼຶງ ຄຳບາດໜຶ່ງ 2 ສະຫຼຶງ ເພິ່ນອ່ານນະ.
ເພິ່ນກໍກວດເບິ່ງເງິນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ
ນັ້ນນີ້ເດີ ບໍ່ດອງ ເພິ່ນເອົາເປັນເງິນບາດ ເພິ່ນເອົາເງິນບາດ ເພິ່ນເວົ້າກັນແລ້ວ ແລ້ວກັບດອງ.
ໂດຍ ສອງ ສາມ ສີ່
ນັບດັງໆ ດີກວ່າ ເພິ່ນຈະໄດ້ຍິນນຳກັນ.
ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ຮອດໃສ?
ນັບຜິດ.
ເກົ້າ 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 ແມ່ນ
ເພາະວ່າໂຕຍັງຄ້າງອະ ມັນຈັກລ້ານ?
ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ
9,000 ເນາະ ກັບຄຳບາດ.
ຖືວ່ານີ້ໃດກໍຕາມເນາະ ນັ້ນຢູ່ນຳບົດບັນທຶກ ມັນເປັນວ່າເຂົາພ້ອມ ເຂົາພ້ອມມື້ແຕ່ງ
ແລ້ວ ອັນນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ເຂົາພ້ອມມື້ແຕ່ງແລ້ວ ເທົ່າໃດຫາກິນນີ້ 10 ລ້ານບໍ່?
11 ລ້ານ.
11 ລ້ານເນາະ ກໍຖືວ່າມອບມື້ສູ່ຂໍຫຼາຍໄປນຳໃໝ່ນີ້ນະ ມາບວກໃຫ້ກັບຕົວນີ້ພໍດີພໍເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍດີເບິດ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າ
ເພິ່ນມອບໄປນຳແລ້ວເນາະ.
ຖືວ່າມັນເປັນ 11 ລ້ານເລີຍເນາະ.
ຂໍພ້ອມ ມື້ແຕ່ງກໍມາມອບ
ຢູ່ໃນເງິນ 9,000 ບາດນີ້ 11 ລ້ານນະ ຈັກຊິຕີເປັນເທົ່າໃດເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເອົາ ມີແຕ່ໃຫ້ທັງໝໍຊື່ນີ້ ຄ້ອງໃຫ້ເນາະ ຄ້ອງໃຫ້ຫຼານຄົນ ຄ້ອງໃຫ້ຫຼານໃພ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຄູນ ເປັນໃພ້ທີ່ດີຂອງປູ່ຂອງຍ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ປູ່ຍ່າເຖົ້າແລ້ວກໍ
ມີລ່າມ
ເຮົາຍັງຫັນຍັງແຮງ
ເນາະ ເພິ່ນຈະໄປຄ້ອງໃຫ້ເຈົ້າສາວເນາະ
ແທນຄຸນເພິ່ນເດ້ເນາະ ສະນັ້ນ
ບ້ານເຮົາແຫຼະ ຜົວມັນຄ້ອງໃຫ້ ບ້ານເຮົາ
ຜົວດຽວເມຍດຽວ
ຜົວດຽວເມຍດຽວ.
ເອົາຜົວຫອມແກ້ມເມຍແດ່ບັດນີ້.
ໂອ້ຍ
ຫອມແກ້ມຜົວ
ຫອມແກ້ມຜົວ ຫອມແກ້ມຜົວ ບໍ່ໃຫ້ເສຍປຽບກັນ ກໍຫອມແກ້ມຜົວ ຕ້ອງເສຍປຽບກັນ ເຂົາຈະຄ່ອຍວ່າຮັກກັນແພງກັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ.
ມັນຫຼຸດໄດ້ສອງ
ຢູ່ເຮົານີ້ທຳມະດາ
ຄືໃສ່ບໍ່ແໜ້ນເນາະ.
ບໍ່ ຫອມໃສ່ໃຫ້ແມ່ ແມ່ຢູ່ແຖວບ້ານນອກກະແມ່ ໝໍຊື່ນີ້ ເຂົາເວົ້າວ່າເຫັນວ່າບໍ່
ເດີ ໜ້າຕາເດີ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ ໜ້າຕາເດີ ບາດນີ້ເດີ.
ເພິ່ນກໍເອົາໄປຕັ້ງໄວ້ເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ.
ຫັນບໍ່? ເອົາມືມານີ້ເນາະ.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໄດ້ອັບເດດ ກໍໄດ້ຖ່າຍທຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງກັນແລ້ວເນາະ. ກໍແບບນີ້ແຫຼະ ກໍລຽບໆງ່າຍໆ ສາວວາດຖ່າຍທຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ກໍຂຶ້ນກໍແບບມີຂຶ້ນສູດແລ້ວ ແລ້ວສາວວາດມາ ຂຶ້ນກໍສູດຂວັນແລ້ວແລ້ວເນາະ ຂຶ້ນກໍເຮັດພິທີແລ້ວໄປສ່ວນໜຶ່ງແລ້ວ ກໍມາທັນແຕ່ເພິ່ນກຳລັງສົມມາປູ່ຍ່າເນາະ ຫຼືວ່າຍາດຜູ້ໃຫຍ່ທັງສອງຝັ່ງສອງຝ່າຍເນາະ. ແຕ່ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ໄປສົມມາຢູ່ບ້ານມ່ວງໄຂ່ເນາະ ຄົນລະໝູ່ບ້ານ ບ້ານເຈົ້າບ່າວກັບບ້ານເຈົ້າສາວເນາະ. ບ້ານເຈົ້າສາວກໍຢູ່ບ້ານສາວວາດນັ້ນເອງ ແຕ່ວ່າບ້ານເຈົ້າບ່າວກໍຊິຢູ່ອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງ ກໍໄປກໍໄກພໍສົມຄວນ ປະມານ 15 กิโลได้ หรือว่า 20 กิโลเนาะ สาวาสกะบ่ค่อยได้ไปบ้านเจ้าบ่าวเนาะ ก็เลยแบบก็ไปไกลได้นิดนึง สาวาสก็เลยบ่ได้ติดตามไปเนาะ ก็เลยถ่ายแต่เฮือนเจ้าสาวให้เบิ่งกะพอแล้วเนาะ สาวาสกะบ่มีเวลาไป เพราะว่าสาวาสกะสิได้ไปทางอื่นเนาะ กะได้ถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นกะจะไปสมมาอยู่พุ้น สมมาแบบมีเสื่อ มีสิ้น มีสาด มีหมอนเนาะ มีทุกอย่างที่ว่ามี เพิ่นต้องสมมาปู่ย่าพังนั่นเนาะ เจ้าสาวกันเนาะ เพิ่นก็ได้มามอบสินสอดให้ทางเจ้าสาว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวมาคล้องสร้อยทองให้เนาะ ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะ สาวาสก็สิได้ขอโตดำดาสะก่อนเนาะ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันในคลิปหน้า ส่วนมื้อนี้ก็สิได้ล่ำลาไว้เพียงส่ำนี้ก่อน สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี